ชอบ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าดูถูกตัวเอง คนส่วนใหญ่ที่ไม่สำเร็จเพราะไม่เชื่อว่าตัวเองจะสำเร็จ
อืม
เราชอบดูถูกตัวเอง บ้านฉันจน พ่อฉันจน แม่ฉันจน ฉันไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ ฉันไม่มีรถดีๆขับ ฉันความรู้น้อย ฉันอายุมากเกินไป หนูยังเด็กอยู่เลย ฉันติดลูกเล็ก ฉันไม่มีรถขับอ่ะ ฉันไม่มี connection ฉันไม่มีความรู้ ฉันพูดไม่ได้ ฉันเรียนมาน้อย คำเหล่านี้เป็นคำดูถูกตัวเองหมดเลย หลังจากนี้อยากสำเร็จกลับไปบ้านขอบคุณตัวเอง บอกรักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง
ค่ะ
และพี่จะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ การที่เราจะไปเก็บเงินลูกค้า สี่หมื่นหกพัน ลูกค้าต้องศรัทธาในตัวเราไหม
ต้อง
ถ้าเขาไม่ศรัทธาในตัวเราเขาจ่ายไหม สี่หมื่นหกพัน
ไม่ค่ะ
อืมแล้วเขาจะจ่ายเราทำไมอ่ะ เพราะเขาไม่ศรัทธาในตัวเรา แล้วเขาจะศรัทธาในตัวเราทำไมอ่ะ ในเมื่อตัวเราอ่ะยังไม่ศรัทธาในตัวเองเลย ตัวเราลึกๆยังนั่งดูถูกตัวเองอยู่เลย ตัวเราลึกๆยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าคนอย่างเราก็หาเงินได้เดือนละสามแสนห้าแสนบาทต่อเดือนจากธุรกิจตัวนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาด
อืม
จงเชื่อมั่นว่าคนอย่างเราก็สำเร็จได้แบบคนอื่นเขา ใครสำเร็จได้ฉันก็สำเร็จได้เช่นกัน คำหนึ่งที่ผมชอบพูดคือคำว่าอะไรที่คนทำได้คนอย่างเราก็ทำได้ ถ้าเราเป็นคนนะ จริงไม่จริง
จริงค่ะ
ถ้ากระต้อสำเร็จได้ผมก็สำเร็จได้ ถ้าผมสำเร็จได้พี่จิ๊บสำเร็จได้น้องนาอีมอายุยี่สิบนิดๆสำเร็จได้ ไม่มีเหตุผลข้อไหนที่เราสำเร็จไม่ได้
อืม
ถ้าเราพอจะนึกเหตุผลออกแสดงว่ามันคือข้ออ้างเราแล้วล่ะ
อืม
อย่าดูถูกตัวเองเลยครับศรัทธาในตัวเองเยอะๆเชื่อมั่นในตัวเอง